แม่นับอยู่นะห้ามกินนะ เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำ ห้ามกินนะอีด้า
เด
เดี๋ยวมัวมา เดี๋ยวมัวมาค่อยกินนะ
เด
โอเค เอมมาโอเคไหม
เด
เดี๋ยวมัวมาค่อยกินนะ อันนี้ของน้องนีด้าอันนี้ของพี่เอมมาอย่าเพิ่งกิน เดี๋ยวรอแม่มาก่อน แม่ไปเอาน้ำแป๊บนึง อย่าเอมมา เดี๋ยวแม่มา ห้ามกินนะ ห้ามกินนะแม่ไปเอาน้ำนะ
กินนิดเดียวเอง
ไม่ได้ ไม่ได้กินนิดเดียวก็ไม่ได้ เดี๋ยวแม่เอาน้ำแป๊บนึง
แม่น้อยได้ตารางกิน ไม่
ห้ามกินนะ รอแม่ก่อนนะแม่เอาน้ำอยู่นะ
ได้ต่ออะไรอ่ะ เหรอ ต่ออะไร ไม่เยอะ แม่เอามาดินเดียว
ห้ามกินนะ
ไม่กินเลย
นะ ใครคนเก่ง
ใช่ไหม
ใครคนเก่ง
จ้า
อีด้าก็คนเก่งเหรอ ช้า Let's go กินเลย